สำหรับพิธีกรรมภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาสมบัติอินทปัญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ท่านประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างครับ ทุกท่านก็พร้อมใจกันในการกล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยในช่วงของการหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นะครับ ทุกท่านก็ทำด้วยกายสบายใจสบายให้กายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ตามตรึกระลึกนึกถึงบุญกุศล ซึ่งเป็นภาพของการสร้างสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจด้วย จากนั้นเมื่อถึงเวลาสว่างนะครับ ทุกท่านก็ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้านะครับ และก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกรรม พิธีกรก็ได้กล่าวถึงอานิสงส์ของการถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาว จากนั้นกัลยาณมิตรวีรพินอินแก้วกัลยาณมิตรอลิซาเบธวัดสันตชาติ ประธานกองบุญอุปกรณ์เครื่องกันหนาว ได้นำกล่าวคำถวายอุปกรณ์กันหนาว พร้อมทั้งนะครับได้ถวายอุปกรณ์กันหนาวแด่ท่านประธานสงฆ์ ต่อด้วยประธานกองบุญกิติมศักดิ์นะครับและประธานกองบุญกิติมเสริม ได้ร่วมกันถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวแด่คณะสงฆ์ จากนั้นคณะท่านประธานในแต่ละกองบุญทุกคณะครับและสาธุชนถวายปัจจัยแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์ครับจะได้กล่าวสมโภชนียกถา เรื่องการทำบุญถวายอุปกรณ์กันหนาว มีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า หลักสำคัญของการเจริญสมาธิภาวนาคือการรวมใจหยุดนิ่งไว้ที่ศูนย์กลางกาย แต่ใจจะหยุดนิ่งได้เข้าไปสู่ภายในได้ ใจจะต้องปล่อยวางทุกอย่าง วางทุกสิ่ง ทิ้งทุกเรื่อง ปล่อยวางแม้กระทั่งความรู้สึกว่ามีตัวตน ใจจะปล่อยวางจากความรู้สึกว่ามีตัวตนได้ ร่างกายต้องอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย เบาสบาย ในเหมันตฤดูอากาศหนาวเย็นหากขาดเครื่องกันหนาวแล้ว ร่างกายก็ขาดความอบอุ่น ทุกขเวทนาจากความหนาวเหน็บย่อมเป็นอุปสรรคของการปล่อยใจเข้าไปสู่ภายใน จากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรนะครับแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ นี่คือภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญนะครับของทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียครับ